สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นร้านคุณปาซีฟู้ดมันอยู่หน้าหาดราไวย์ ไปเป็นเอ่อครับมาทางหาดราไวย์สุด สุดหาดนะฮะ เป็นมาจากไอเส้นทางที่มามาไอมามามาจากหาดราไวย์นะครับ แล้วก็เข้ามาในซอยที่ขายซีฟู้ดนะครับ เลยเป็นร้านคุณพานะครับ คุณพา ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ ผม แล้วก็คุณพาซีฟู้ดเป็นคนที่น่ารักใจดีมากครับผม รับทำอาหารซีฟู้ดหนึ่งกิโล หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นซีฟู้ด ครับมีทุกอย่างมีปลากุ้งหอยก็ชั่งกันตรงๆเลยตรงนี้เลย ซื้อมาปั๊บก็ชั่งปุ๊บก็คิดราคา และมีเมนูที่แนะนำไหมครับ มีเมนูแนะนำนะ
นี่จ้า
เอาจัดเต็มมาเลยนะเมนู
จ้าเมนูมีมังกร
มีกุ้งมังกรนะครับ
นะคะมังกรซาซิมิ
ซามังกรซาซิมิแล้วเป็นตระกูลล็อบล็อบเตอร์นะฮะ
มังกรออชีส ใช่ค่ะการ์ตูนล็อบสเตอร์แล้วก็มีกั้ง
แล้ว ก็มีกั้งนะครับ
กั้งทอดกระเทียม
ครับผมกั้งข้าวกระเทียม
นะคะ
กั้ง
แล้วก็มีป
มีปูครับผม
ู ปูนึ่งปูผัดผงกะหรี่
ครับอย่าบังวัว
มีหลายเมนูอยู่นะคะมีปลา
มีเพศปลาก็เป็นปลาทอด
ใช่จ้ะ
ครับผมราคา
ปลาเผา
ครับขึ้นขึ้นไอ้ขึ้นไอ้ขึ้นอยู่กับไอ้จำนวนกิโลนะครับแต่ผมคือผมก็จะบอกราคาตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะต้องมาชั่งกิโลดูก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชั่งน้ำหนัก
ก็แค่นี้ครับผมแล้วตกแต่งร้านสไตล์ออกจีนๆหน่อยๆครับเป็นร้านคุณพา นะครับ ซีคุณพาซีฟู้ดแอนด์เอสภูเก็ตนะครับมีป้ายคนจีนแล้วก็มี ครับตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารนี่ก็มีโต๊ะ ที่กว้างขวาง มีตั้งสองล็อกสามล็อกนะฮะตรงนี้ก็ไปดู อ่าครัวไอ แผนกเครื่องดื่มนะครับแผนกเครื่องดื่มก็มีธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มีแก้วน้ำแก้วอะไรตั้งวางไว้ก็มีเบียร์ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ดูครัวก่อนก็ได้ครับครัว นี่เป็น kitchen นะครับ ครัวก็เป็นประมาณนี้นะครับดูสะอาดเรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไรครับผมเข้าไปในครัวครับผมเรียบร้อยนี่ก็มีแล้วก็มี ด้านบนอีกแห่งหนึ่งนะครับด้านบนด้านบน มี ส่งขึ้นไปมันก็มีด้านบน นะครับ ด้านบนก็เป็นโอ้โหร้าน ใหญ่โตมากไม่เคยคิดว่ามาร้านนี้แล้วมันจะใหญ่โตอลังการขนาดนี้นะฮะด้านบนก็เป็นโต๊ะธรรมดาตั้งมีแคชเชียร์ด้านบนด้วย นะครับ คุณพาซีฟู้ดจำกัด อ่า ครับ ไอ้ที่นี่มันมีเบอร์เป็นเบอร์โทรไหมครับไอ้นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ อ่าที่ เป็น เรื่องของซีวิว คือมาชั้นสองนะครับตรงนี้ ไปชั้นสองเราก็ไปดูชั้นสองกัน ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับชั้นสอง ครับชั้นสองมันก็เป็น ประมาณนี้ฮะก็สามารถดูหาดลาวัย ดูเกาะลายาเกาะไม่ใช่เกาะลายา เกาะโหลน อ่าจะพวกเกาะพวกนี้ได้ดูได้สวยงามนะครับผม แล้วก็ ครับแล้วก็ เป็นเบอร์โทรครับผม เบอร์โทรมีไหมครับ
เบอร์โทรมีจ้า
มีเบอร์อะไรครับเบอร์โทร
จ้า ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
สี่ห้าเก้าสาม
สี่ห้าเก้าสามนะครับ
จ้า
ร้านอลังการมาก <laughs> เป็นต้นไม้ด้วยนี่ต้นข้างต่ำต้นนุ่นต้นนุ่นประมาณสี่สิบห้าสิบปีแล้วนะครับแล้วก็มีเป็นล็อกที่สองคุณพานะสวัสดีภูเก็ตนะครับ
ต้นนุ่นต้นนุ่น
แล้วก็เป็นล็อกของ อ่าเคาน์เตอร์ธรรมดา นะครับ โอเคนะครับผมผมขอจบ รายการไปเพียงเท่านี้โปรดติดตามช่อง Channel chaiwatwandee channal ด้วยนะครับเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กหมดเลย นะครับผมขอบขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ